ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยให้คุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ คู่กับลุงยุ้ย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยา สวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
ก็ช่วงนี้คือกลางเดือน กลางเดือนเลยลุงตุลาคมเพิ่งจะผ่าน
อ่า
วีค
ครับ
วีค วีคเอนมาสามวันนะคะ ซึ่งลุงบอกว่าลุงไม่รู้หรอกว่าอันไหน
ครับผม
weekend ใช่ไหมลุงเกษียณละลุงหยุดทุกวันเลย
ยุงหยุดทุกวันลุงลุงก็ดูปฏิทินแล้วก็รู้ว่าแล้วก็แซวว่าแซวลูกชายแซวใครต่อใครเจ้าไปทำงานบอกว่าอ้าวไม่หยุดเหรอ
ลุงพอพอเกษียณอายุราชการนะคะแล้ว
ครับ
ใช้ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันกับบ้านนะลุงมันมันเบื่อบ้างไหมคะต้องถามก่อน
ครับ ก็ถามบอกเบื่อไหมพอดีมันมันลงตัวเนาะเข้าที่เข้าทางตื่นสายนิดนึงตื่นเสร็จมาทำนู่นทำนี่ส่วนตัวเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวอยู่ถึงประมาณเที่ยงกินข้าวเสร็จก็พอตอนเย็นๆก็ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยดูทีทีวีไปก็ไม่เบื่อสำหรับลุง
คือขนาดที่ทำงานค่ะลุงที่จะบอกลุงพอตุลาคมอ่ะทียังรู้สึกเบื่อเลยอ่ะ <laughs> หมายถึงว่ามันเหนื่อยจังเลยอะไรประมาณเนี้ยลุงแบบว่าอืม
ใช่ใช่ใช่เหนื่อยเหนื่อยกับเบื่อมันคนละอย่างนะลุงมีความรู้สึกว่าตอนที่ลุงทำงานก็เหมือนกับน้องทีแหละก็คือเหนื่อยอ่ะเหนื่อยงานเหนื่อยใช่ล้าหรือว่าเหนื่อยแม้กระทั่งเอ่อบางทีเพื่อนร่วมงานก็ถ้าดีไปถ้าเผื่อว่าเกิดเกิดเขาไม่เข้าใจเราหรือพูดไม่ดีกับเราแล้วเราแก่แล้วอ่ะไอการที่จะไปต่อล้อต่อเถียงหรือว่าเด็กๆบางทีลุงก็ปล่อยผ่านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันล้าป่ะคะ มันล้าเนาะ อืม คืออย่างอย่างกับเพื่อนร่วมงานอ่ะบางทีถ้ามันโอเคกันมันก็โอเคลุงแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้โอเคอะค่ะมันก็ทนมาจนถึงสิบสิบเดือนเหมือนกันนะลุง
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
มันทั้ง เขาเรียกอะไรอ่ะมันทั้งเบื่อมันทั้งเหนื่อยเนาะมันทั้ง
อืมแล้วมันไปไหนไม่ได้ไง
ทน ใช่ คือที่พูดแบบนี้ไม่ได้เป็นคำพูดเชิงลบอะไรนะคะ คุณผู้ฟัง แต่ว่าเราจะบอกว่าด้วยด้วยสภาพปัจจุบันน่ะลุงมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย เดือนที่สิบมันมันเบื่อจังเลย
อืม
อย่างที่สองกับกับการที่ที่เป็นวัยทำงานอะกับการที่เช้ามาถ้าเมื่อก่อนลุงทำงานเนาะต้องตื่นแต่เช้าเนาะสายสิบสิบนาทีนี่คือชีวิตเปลี่ยนเลยถูกไหมคะต้องอาบน้ำ
ครับ ใช่ๆ อ๋อถูกต้องครับ
แต่งตัวสู้รถติดมาบางทีก็ยังไม่ได้กินเลยกินในรถก็มีอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมาถึงที่ทำงานอย่างเงี้ยคือทุกอย่างนะคะเรากำลังจะบอกว่ามันมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าวันนี้ค่ะวันนี้ลุงเรามีคำที่ไม่ควรพูด
อืม <chuckles>
บ
อือ่ฮึ
อยๆหรือพูดกับตัวเองอ่ะเพราะมันจะทำให้เราเหมือนมันจะทำให้เราเป็นเหมือนคำที่เราพูดอ่ะมันจะสะกดจิตตัวเองทำให้เราไม่สามารถก้าวหน้าได้ลุง
อ๋อ มันจะทำให้เราติดลบกับตัวเอง และทำให้เราดูท้อแท้ใช่ไหม ประมาณนั้นไหม?
อืมอันนี้ใช่ค่ะลุงอันนี้ไม่ได้ไม่ไม่มาพูดให้คุณผู้ฟังฟังในทางจิตวิทยามันมันมีผลจริงๆนะคะคือบอกคุณผู้ฟังด้วยแล้วทีก็บอกตัวเองด้วยเพราะทีก็ยังวัยทำงานเหนื่อยๆเบื่อๆแต่ถ้ารู้สึกแบบนี้มันควรจะฮึดไงลุงถูกไหมมันจะฮึด
อือฮึ ต้อง
มันไม่มันไม่ควรจะพูดเชิงลบในเมื่อเราก็เหนื่อยอยู่แล้วนะลุง <laughs> ไปกันใหญ่เนาะ
<chuckles> ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเรื่องราวในวันนี้มันเป็นคำที่ไม่ควรพูดไม่ควรพูดค่ะคุณผู้ฟังถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นหรือถ้าอยากให้ชีวิตก้าวหน้าลุงทุกคนมันมีคำพูดติดปากนะคะลุงมีคำพูดติดปากไหมคะ
อือฮึ อา ครับ อือฮึ สำหรับลุงอะ ลุง ลุง ถ้าติดปากจริง ๆ คือขอบคุณครับ เวลาทำอะไรให้ ใครทำอะไรให้ ลุงก็ขอบคุณครับหมด ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ และอีกอันหนึ่งพูดก็คือ
อืม
ไม่เป็นไร สมมุติว่าบางคนเขาก็แบบว่า ขอโทษนะวันนั้นมันอย่างงู้น อย่างงี้ อย่างงั้น เราเข้าใจเขาอะ ลุงก็จะบอกว่าไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำพูดติดปาก สอง สองคำของลุงที่ ที่รู้สึกว่าจะติดปากสักนิดหนึ่งครับ
สำหรับทีนะทีกลายเป็นฝั่งซึ่งฝั่งซึ่งเชิง
อือฮึ
คือของลุงดูมันเป็นเชิงบวกเลยเนาะไอ้ไอ้ขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ที่ที่พูดปกติด้วยด้วยงานแต่ว่าที่รู้สึกว่าคำที่ที่พูดประจำก็คือคำแรกก็คือได้ค่ะนี่แหละลุงหมายถึงว่า
<chuckles> อืม
อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ได้คือ อืม
ที่เรารู้สึกโอเคว่าใครจะพูดอะไรมาเยอะแยะแบบอ๋อค่ะอย่างเงี้ยอ๋อค่ะได้ค่ะ <laughs> เออคือทุกเรื่องอะที่เราว่าดีอ๋อค่ะได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม นะ
แต่ในมุมนึงในมุมนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเราโอเคเราชิลเราได้ในเรื่องงานหรือการใช้ชีวิตหรือกับเพื่อนไม่ว่าเพื่อนจะพูดอะไรจะไปไหนอ๋อค่ะได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในมุมนึงที่ทีรู้สึกว่าทีติดปากบ่อยในอีกมุมนึงซึ่งซึ่งอาจจะเป็นมุมแบบเชิงลบนิดนึงก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอย่างเงี้ยประโยคแรกที่ทีจะพูดคือปัญหาอยู่ตรงไหนคะ <laughs> ทีไม่รู้ว่ามัน
เออ
มันโอเคหรือไม่โอเคแต่รู้สึกว่า
เออ ๆ คืออย่างน้อยที่สุดมัน
ถ้าวันหนึ่งเรา
มันก็ได้รู้ไงว่า ว่า ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่นะครับ แล้วเราก็จะได้แก้ได้ถูก อะไรอย่างเงี้ย เออ พอน้องทีบอกงี้ปุ๊บ ลุงก็มีในแง่ ในแง่มุม มุมอีกมุมหนึ่ง คือมุมลบ คือลุงเวลามีอะไรลุงก็ชอบ อะไรวะ อะไรวะในใจนะ
เห็นไหมลุง
เออ
อ๋อคนเรามันจะมีทั้งมุมถ้าถ้าเป็นมุมบวกเราก็คงตอบได้ด้วยแต่หมายถึงว่าทุกอย่างอ่ะด้วยด้วยความที่ทีทำงานเนาะกับคนเยอะอาจจะทำหลายอย่างเงี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามันใช้ความคิด มาเป็นคำพูดติดปากเนาะสำหรับทีนะคะ
ครับ
คือทุกอย่างที่เวลาพูดออกมาเรารู้สึกว่าเราโอเคเราอ๋อค่ะได้ค่ะแต่ถ้ารู้สึกว่าเขาพูดอะไรมาอย่างเช่นแบบ
ครับ อืม
ทำไมใส่กระโปรงยาวจังดูรุงรังเลยอ่ะคือสมมติเราเดินมาแบบสดใสอย่างเงี้ยเราจะหันไปยิ้มว่าปัญหาอยู่ตรงไหนคะ
อือ ๆ
ด้วยคำพูดหวาน
<laughs> หวาน ๆ ยัง ยังไม่ ยังไม่พร้อมบวกใช่ไหม?
ๆยิ้มด้วย ยิ้มด้วยลุงเวลาตอบจะมีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าคำพูดของทีคือ
<laughs> เออ
คืออันตรายมากมันเป็นคำพูดซึ่งแบบ
เออ
ร้ายแล้วก็ฉับฉับฉับทีบอกจริงเหรอนี่ก็ถามว่ายิ้มแล้วก็หันไปมองเขาแล้วจะแบบว่าสำหรับการรู้สึกที่ที่มันรู้สึกแย่ๆหรือใดๆซึ่งเขาจะ ปัญหาอยู่ตรงไหนคะคือที่ใส่มาที่ไม่ได้มีปัญหานะลุงแต่ปัญหาอยู่ที่เขาหรือเปล่า
อืม เออๆ ๆ ๆเข้าใจ ๆ
เขาเขาก็จะนิ่งเราจะตอบแบบยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยมันพี่เขาจะทักว่าคำพูดทีอะฆ่าคนได้เลยเนาะแต่ละประโยค เออคือเรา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 อาจจะไม่ได้ยิงไปไปเลยนะคะคุณผู้ฟังแต่ถ้าเจอบ่อยๆก็ก็ต้องถามเขาว่าถ้าเขามาพูดถึงเราบ่อยๆเราก็ต้องถามเขาแหละว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนเนาะ
ครับ <chuckles> อืม
คือเพราะฉะนั้นเนี่ย
เนี่ย
ทุกคนต่างมีคำพูดติดปากเนาะลุงคือ
ครับผม
ลุงว่าคำพูดของเราอ่ะ มันมันสำคัญยังไงคะไอ้คำพูดที่เราพูดอยู่บ่อยๆอะ
สำคัญสินะครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นการสื่อสารเนาะ เป็นการสื่อสารให้ ให้ อีกคนหนึ่งหรืออีกกลุ่มหนึ่งเข้าใจว่า เรากำลังต้องการอะไร เราพอใจ เราไม่พอใจ เราดีใจ เราเสียใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อีกอันหนึ่งก็คือการที่เราจะต้อง รักษาคำพูดหลังจากที่เราพูดออกไปนะครับ เพราะว่าเราโดยเฉพาะน้องทีเนี่ยนะครับ ถ้าน้องทีรับ รับปากว่าจะทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จกับหัวหน้างาน ได้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าย ไม่เกินบ่ายสามโมงเนี่ย เดี๋ยวทีทำให้เสร็จค่ะ แต่น้องทีทำเสร็จก่อนสามโมงนิดนึง หรือสามโมงก็แล้วแต่ อย่างน้อยที่สุดหัวหน้าไม่ได้พูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แต่ในใจลุงมั่นใจว่าเขาคิดว่า เฮ้ย ลูกน้องเราคนนี้มัน มันตรงเว้ย มันพูดได้ดีเว้ย มัน มันรักษาคำพูดดีเว้ย อันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับ
คือถ้าเราพูดออกไปจากปากอะมันเป็นความ มันเป็นความรับผิดชอบนะลุงสำหรับทีอะแล้วทีอะ
ครับ
ทีจะเป็นคนซีเรียสมากหมายถึงว่า
อือฮึ
กับกับทั้งตัวเองกับคนอื่นในเรื่องของเวลากับคำพูดลุง
อือฮึ
ซึ่งทีรู้สึกว่าถ้าใครพูดอะไรไว้อะคือมันไม่ใช่พูดไปเรื่อยนะลุงเนาะบางทีเขาอาจจะต้องทำในสิ่งที่มันมันพูดถ้าไม่ได้พูดเล่นเนาะแล้วก็ในเรื่องของการรักษาเวลาสำหรับทีคำพูดสำคัญมากค่ะลุง
อือ ๆ
สำคัญมากเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะพูดอะไรออกไปอะค่ะคุณผู้ฟังต่อให้พูดกับคนอื่นนะลุงหรือแม้แต่พูดกับตัวเองจริงไหมคะ
ครับ
อย่างเช่นที่เขาบอกว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยขี้เกียจมากเลยลุงแต่ถ้าเราส่องกระจกเราก็อยากจะแบบดูจากสภาพแล้วเราเอาจะบอกว่าต้องต้องตื่นแล้วสู้ค่ะไปค่ะไปทำงานกันค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่ามันต้องบิวตัวเองใช่ไหมคะลุง
อืม อือ ครับ ก็คือ
ทั้งที่เราเหนื่อยเนาะ
ใช่ ๆ ๆ คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ ไอ้คำพูดของตัวเราเองเนี่ย มันสามารถที่จะปลอบประโลมจิตใจเราได้ด้วยการชื่นชมตัวเอง หรือทำร้ายตัวเองได้ด้วยการบุลลี หรือว่าพูดจาให้ร้ายกับตัวเอง โดยที่ไม่มีใครเขารู้เลยแหละ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเรื่องสำคัญนะครับคำพูด ถ้าเราพูดดี พูดแล้วทำให้เกิดการสร้างสรรค์ มันก็จะมีกำลังใจในวันนั้นในการทำงานต่อไปไงครับ
ลุงกำลังจะบอกว่าเราสามารถสะกดจิตตัวเองได้จริงๆไหมคะคือทีคือได้ยินว่าถ้าเราแบบว่าเราต้องสวยเราต้องขยัน
อืม
เราไหวนะเราต้องไปต่อแล้วเราก็ยิ้มให้กับตัวเองเงี้ยมันพูดแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันมันมันในทางจิตวิทยาหรือว่าในในความเป็นจริงเราสะกดจิตตัวเองได้ไหมคะลุงว่าเราจะเป็นแบบนั้น
อืม อืม ครับ คือเหมือนเหมือน มันเหมือนสะกดจิตนะครับ แต่โดยความเป็นจริงมันก็คือการที่เราวางเงื่อนไขกับตัวเองเนาะว่า ว่าเราจะต้องทำพฤติกรรมอย่างนี้ แล้วเราก็ได้รับฟังคำพูดจากตัวเองทุกวัน ๆ มันก็เลยทำให้เหมือนกับเป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่า เฮ้ย เราทำได้ เราต้องปรับปรุงตัวเองได้ เราต้องนู่นนี่
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ มันก็เหมือนกับการสะกดจิต และทำให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ยิ่งถ้าเผื่อว่ามีเพื่อนร่วมงานหรือใครก็แล้วแต่ เกิดวันหนึ่งเขามาบอกว่า "ลุงยุ้ย น้องทีดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ดูดีขึ้นเลยแหละ" เราจะรู้สึก เออว่ะ ใช่ว่ะ แล้วก็ภูมิใจกับตัวเอง
คือถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะเราก็ควรจะสะกดจิตตัวเองนะลุงเนาะเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะมันก็ควรที่จะสะกดจิตตัวเองเพราะว่าเราก็ทำเพื่อตัวเองแหละบางทีอะที่จะบอกว่าบางวันที่ก็ชดเชยตัวเองที่ที่เหนื่อยมากเลยลุงแล้วแบบประกอบกับปัญหาสุขภาพคือมันไม่ได้ร้ายแรงหรอกลุงแต่ว่าที่เป็นภูมิแพ้เนาะมันมันมันสู้กับตัวเองในวันที่ฝนตกหรือใดๆอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าไปค่ะก่อนไปเดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรอร่อยอร่อยกินค่ะอะไรอย่างเงี้ยลุงนึกออกปะไปซื้อชาบู
ใช่ครับ อือฮึ นะ
คือคือฉันจะไปทำงานแต่ว่าฉันจะ
เออ
ไปซื้อกาแฟอะไรเดี๋ยวเราวันนี้เราจะกินชาบูตอนเช้าก่อนที่เราจะไปทำงาน
เออ
<laughs> ที่ที่พยายามสู้กับตัวเองเหมือนกันนะคะเอาเอาอะไรมาชดเชยอ่ะให้เรารู้สึกว่าเราเรามีกำลังใจเราก็ใช้ชีวิตมาได้เรื่อยๆนะลุงเนาะอ่ะลุงคำถามสุดท้ายของเบรกแรกแล้วกันค่ะลุงคิดว่าชีวิตคำพูดที่เราใช้ทุกวันเนี่ยวิธีคิดของเรามันเราต้องคิดก่อนที่เราถึงจะพูดเนาะมันก็มีแหละไอ้คนที่พูดไม่คิดอ่ะแล้วก็ทุกอย่างที่เราใช้ชีวิตน่ะมันมาจากวิธีคิดของเราถูกไหมคะลุง
เออ ครับ ครับผม ถูกต้อง ถูกต้องครับ คือเวลาที่เราจะทำอะไรอย่างน้อยที่สุด หนึ่ง คือมีเป้าหมาย สอง เราจะต้องคิดแล้วว่าเราจะ เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นยังไง แล้วเราถึงจะ ขั้นตอนที่ สาม ก็คือเราพูดออกมาให้คนอื่นฟัง เหมือนกับเป็นสัญญากับตัวเองด้วย แล้วก็สัญญากับคนอื่นด้วยว่า วันนี้จะทำไอ้นี่ให้เสร็จ ประมาณนั้นน่ะครับ
ก็เราก็จะบอกตลอดว่าทีมันจะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่คิดแต่เขาไม่พูดหรอกบางอย่างที่เขาจงใจจะพูดเนาะแต่มันก็มีแหละคนที่พูดไม่คิดอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ฟังแล้วมาต่อกันว่าเอ๊ะคำที่ไม่ควรพูดเลยค่ะกับตัวเองเนี่ยถ้าพูดแล้วชีวิตเรามันจะแบบห่อเหี่ยวย่ำแย่ไม่ก้าวหน้ามีคำพูดอะไรบ้างพักสักครู่ค่ะ
อืม
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อคุณผู้ฟังวันนี้เราพูดกันในเรื่องของคำพูดเราอะพูดว่าลุงเราพูดตลอดเนาะว่าเออเราเวลาจะพูดอะไรอะต้องรับผิดชอบกับคำพูดตัวเองนะแต่สิ่งวันนี้ที่เราจะพูดอะเราคือสิ่งสิ่งที่เราไม่ควรพูดกับตัวเองเนาะลุงเนาะเพราะมันจะทำให้ชีวิตเราอะคือชีวิตเรามันไปต่อไม่ได้อะมันหดหู่มันเศร้ามันไม่สู้ซึ่งคุณผู้ฟังอาจจะพูดอยู่บางทีพี่ก็พูดค่ะลุงมันพูดมันพูดตลอดอะแต่พูดเสร็จก็ต้องก็ต้องกลับมากลับมาอะไรอะกลับมาคิดแล้วเพราะแบบว่ามองอีกมุมนึงอะค่ะอย่างเช่นคำว่าเวลาที่ใครให้เราทำอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆเรามักจะบอกว่า
อืม อือฮึ อืม
ไม่เอาอะมันยาก
อืม คำนี้เนาะ
ที่กินที่กินอันนี้ไหมที่กินอันนี้ไหมลองลองกินอันนี้ไหมมันเป็นเมนูใหม่ซึ่งมาดีไม่กินอ่ะไม่เคยกินอย่างเงี้ยลุง
เออ
มันมันปิดโอกาสตัวเองถูกไหมคะ
คือคำ ใช่ ๆ คำเนี้ยเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะไอ้คำว่า ยาก หรือว่าไม่อยาก ไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน มัน บ่งบอกถึงว่าเราปฏิเสธอะ โดยที่เราไม่ได้ลองก่อนนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าบอกว่ายิ่งถ้าเป็นเรื่องทำงานเนี่ย พอเวลาใครให้อะไรมา ลุงเคยเจอคนหนึ่งพูดแบบนี้บ่อยมาก จนในที่สุดชีวิตของเขาไม่ ไม่ได้มาบูลลี่นะ แต่นี่คือเรื่องจริง ชีวิตของเขาไม่ได้เจริญก้าวหน้าทาง ทาง ทางหน้าที่การงานสักเท่าไหร่ เพราะว่าหัวหน้างานพยายามป้อนงานให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่คำตอบก็คือไม่เอาอ่ะ มันยากเกินไปสำหรับผม
ยาก
ผมทำแค่นี้ผมก็พอใจละ ผมอยู่แค่นี้ผมก็พอละ ยากยากให้คนอื่นเถอะ ผม ผมบาย อะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งตรงเนี้ย
อันนี้คือ
มันทำให้เราแย่
ค่ะ คือไอ้นู่นก็ยาก อันนี้ก็ยาก
อืม
อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ได้ แสดงว่าเขาก็ต้องย่ำอยู่กับที่นะลุงในเมื่อโลกมันหมุนไปขนาดเนี้ย
ถูกต้อง
อันนี้ก็ยาก อันนี้บางทีไม่ได้คิดด้วยนะลุง ตอบเลย พอตอบว่ายากปั๊บเนี่ย
<chuckles> หลุด หลุดปากไปก่อนเลย
อืม สมองมันก็คงจะ เขาเรียกอะไร มันก็คงจะเชื่อ จะเชื่อในสิ่งที่เราพูดอะ
อืม
สมองก็ไม่คิดต่อว่าแบบ
ครับ
เออ ยาก ยากก็ไม่ต้องทำ เขาเรียกความสามารถเราจะเป็นยังไงคะลุง
เออ
เมื่อสิบปีที่แล้วทำ ทำเท่านี้ สิบปีผ่านมาก็ยังทำได้เท่าเดิมอะลุง
อืม ก็ยัง ใช่ ถูกไหมล่ะ เพราะนั้นนี่คือคนที่ไม่พัฒนา
อืม
แต่บางทีเนี่ย มัน มันก็ มันก็ทำให้เขารู้สึก ฉันพอใจแค่นี้ อันนั้นเราก็ว่าเขาไม่ได้ แต่ถ้าบอกว่า ถ้าคุณมองเพื่อนคุณในรุ่นเดียวกันของคุณ ซึ่งเขาไปถึงไหนอย่างเนี้ย น้องทีตอนนี้เป็นถึงหัวหน้างานนู่นนี่นั่น แล้วเนี่ย แต่ขณะเดียวกันเพื่อนอีกคนก็ยังคงเป็นพนักงานส่งของ ส่ง ส่งเอกสารสมมุติหน้านี้ลุงถ้าสมมุติ มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าทำให้มีเงินทองมากขึ้นนี่ครับ
อืม คือลองคิดก่อนเนาะ เรากำลังจะบอกว่าคิดก่อน ลองก่อน อย่าปิดโอกาสความสามารถตัวเองด้วยคำว่ายากเลยค่ะ อย่าบอกตัวเองว่าว่ายาก อย่างเช่นง่ายๆ ที่เป็นผู้หญิงลุง เวลาที่เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
หรืออะไรมันหลุดอะ
ครับ
พัดลมใดๆอย่างเงี้ย เมื่อก่อนที่ก็จะพูดว่ามันประกอบไม่ได้อะ <chuckles> เดี๋ยวอะไรเกิน
<chuckles> เออเออ
มัน มันยากจังเลยอะ เออ แต่ทีก็บอกว่า
เออ
บางทีที่ก็ต้องเอาอุปกรณ์พวกนี้กลับบ้านต่างจังหวัดไว้ให้พ่อทำให้ พ่อเขาก็ทำไปสอนมาแล้วบอกว่ามันไม่เห็นจะยากเลยเนี่ย
เออ
หนูก็ลองทำสิ หนูก็ลองแกะ
เออ
พอสุดท้ายอะลุงเราเลยรู้สึกว่า เออลองทำก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ยากหรอก ถึงแม้มันจะไม่ใช่สมรรถนะอะไรของผู้หญิง แต่พอมันทำได้อะลุง
ครับผม
มันอาจจะไม่ได้ประกอบแล้วแน่นเหมือนที่พ่อทำนะ เราก็ทำให้เราไม่ต้อง เราก็ทำได้นี่ลุง ไม่ต้องรอใคร
แล้วก็พอ ถูไถไปได้
อืม
แล้วก็เอาไปยังใช้ได้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยครับคือ
ใช่ลองซ่อมดู
มัน มัน ใช่ ถ้าเผื่อว่าเราไม่ ไม่ไป เขาเรียกว่าไปอะไรครับ ไปสะกดจิตเนาะ อย่างที่น้องชีบอกสะกดจิตตัวเองว่ามันยาก
อืม
มันยาก มันยาก พอยากปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือไม่ทำ
คือทำก่อน แต่ถ้าทำไม่ได้อะ คือเรารู้แหละว่ามันยากเนาะลุง
ครับ
ทุกเรื่องในชีวิตอะค่ะ
อา ถูก
ลองทำก่อน
ต้อง
ลองทำก่อน ลองอ่านคู่มือก่อน ลองหาข้อมูลก่อน แต่ถ้าทำไม่ได้อะ มันก็ไม่เห็นเป็นไร มันยากก็ให้คนอื่นทำ <chuckles> แต่ตอนแรกอะ ทำก่อนได้ไหม ลงมือก่อนได้ไหม
อือฮึ
อ่ะ อีกหนึ่งคำลุง ทีก็ ทีก็เป็น ช่วงนี้ก็เป็นเหมือนกัน แต่พยายามไม่พูดลุง เบื่อ
อืม
เบื่อลุง
เบื่อ <chuckles>
เบื่อ
มัน
เบื่อไปหมด กินก็เบื่อนะ
เออ ๆ
กินก็เบื่อ
เบื่อเบื่อกินใช่ไหม?
ทำรถไอ้
เบื่อออกจากบ้าน เบื่อแต่งตัว
ทำงานก็เบื่อ อืม
เบื่อเยอะแยะไปหมดทุก
ขับรถก็เบื่อ
เห็นไหม
<chuckles>
พอพอเราบอกว่า
มันเบื่อได้ง่ายมากเลย
ใช่ พอเราบอกว่าเบื่อปุ๊บเนี่ยนะครับ สมองเนี่ยมันจะสั่งการให้เรา หยุด หยุดทำไอ้สิ่งนั้นเลยนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวจะต้องไปซักผ้าแล้วนะ เสาร์อาทิตย์กำลังนอนเล่นเพลิน ๆ แล้วก็เล่นมือถืออยู่ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า มีผ้ากองโตที่จะต้องซักอยู่ ทำท่าจะลุกแล้วว่าจะไปซัก แล้วก็ เฮ้อ เบื่ออะ บางทีคุณก็เล่นมือถือ แล้วก็นอนเล่นอยู่อีกครึ่งชั่วโมงนะ งานคุณก็ไม่ได้ ถูกไหมครับ กับคำว่าเบื่อเนี่ย
ไอ้เบื่อนะมันเบื่อได้ มันเป็นอารมณ์ของทุกคนลุงเนาะ แต่ไม่ใช่เบื่อกับทุกเรื่องไง
อืม
เบื่อ เบื่อไม่อยากไป
อา
ไม่อยากไปทำงาน เบื่อของกินไม่อยากกิน
เออ
เบื่อไม่อยากขับรถอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเบื่อขนาดเนี้ย มันไม่น่าจะมีชีวิตอยู่เนาะลุงเนาะ คือมันเบื่อง่ายไปหน่อย
<chuckles>
<chuckles> มันเบื่อกับทุกเรื่อง แล้วก็พูดออกมาว่าเบื่อ เบื่อ เบื่อ เอาง่ายๆคนฟังอะค่ะลุง
ครับ
ถ้าเราบ่นคำว่าเบื่อกับเพื่อนกับพ่อกับแม่หรือกับใครอย่างเงี้ย
อืม
เขายังเบื่อเราเลยลุง เราจะได้ความเบื่อจากเขามาแทนเนาะ อันนี้ก็เบื่อ
เห็นไหม
อันนี้ก็เบื่อที่ว่า อืม ใช้ชีวิตยังไงเนี่ย เออ แล้วเราไปบล็อกตัวเองกับคำว่าเบื่ออย่างเงี้ย แม้กระทั่งกินเนาะลุงเนาะ
ครับ
คือเข้าใจแหละอาหารบางทีมันกินซ้ำๆมันเบื่อ
คือ
แต่ว่าก็ออกไปซื้ออย่างอื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะลุง
ลุงว่าบางทีเนี่ย
คือ
ลุงว่าบางทีคำว่า คำพูดคำว่าเบื่อเนี่ยมัน มัน มันติดปากอะ แล้วบาง บางครั้งนะมันก็ไม่ได้เบื่อจริง ๆ หรอก แต่ แต่พูดไว้ก่อน บางคนเนี่ยพูดเบื่อบ่อยมากจนเพื่อนบอกว่า "กูก็เบื่อมึง" อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลย มันก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไงวะ นะครับ
มันเป็น มันเป็นคำพูดเชิงลบเนาะ กับตัวเอง
ครับผม
กับคนอื่น อย่างเงี้ย มันก็ไม่อยากให้พูด เราบอกว่าคำแรกคือยาก ลุงเห็นไหม ยาก อันที่สองคือเบื่อ
อืม
อันที่สามนี่ตามมาติดๆเลยลุง
เบื่อ
ทีก็เป็นแบบว่าทีจะ
อืม
อ่ะอาทิอาจจะพูดคำนี้กับกับแม่กับพ่อกับแม่กับครอบครัวกับคนที่ที่สนิทจริงๆก็คือคำว่าเหนื่อย
ครับ
มันเหนื่อยจริงๆอ่ะลุงมันเหนื่อยแบบตะโกนอ่ะลุงเคยได้ยินปะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงาน
อือฮึ
<laughs> เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ถ้าพูดคำว่าเหนื่อยบ่อยๆมันยังไงคะลุง
เหนื่อย เหนื่อยมันก็ทำให้เรารู้สึกท้อแท้เนาะ นะครับ แล้วมันเหนื่อยจริง
มัน
ๆ นะ ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อย ทุกคนเคยเหนื่อย ลุงก็เคยเหนื่อย บางทีทำอะไรเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะถ้าทำงาน งานส่วนรวม เอางี้ก็แล้วกัน งานกลุ่ม ซึ่งมันจะต้องทำร่วมกันในแผนกสัก ห้า คน แต่แล้วในที่สุดเราก็เป็น เป็นอะไรครับ เป็นโต้โผในการเริ่มทำ แต่ว่าน้อง ๆ หรือเพื่อน ๆ ก็กินขนมบ้าง เดินไปชงกาแฟคุยกัน
อืม
แต่งานมันก็ได้แค่ หนึ่ง หนึ่ง หน่วย ก็คือตัวเรา เราอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยจัง
เห็นแล้วเหนื่อย
เหนื่อยจัง
เหนื่อยใจ
เออ เออ นะครับ มันเลยทำให้เราท้อแท้ได้ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมไม่ช่วยกันวะ
อ่อนแอ
อาจจะบ่นกับตัวเองนะ
ถูกไหมคะลุง
ใช่
ทุกครั้งที่เราบอกว่าเหนื่อยเราจะอ่อนแอทั้งด้านร่างกายเราก็จิตใจเนาะที่สังเกตว่า
ครับ
คือบางทีเหนื่อยนะเราอาจจะทำงานแบบว่าเยอะจริงๆวันนี้ไม่ได้พักร่างกายเรามันก็ก็เหนื่อยอะแล้วก็ทางใจเราก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยพอเหนื่อยเสร็จเราจะไม่อยาก
อืม
ไม่อยากทำอะไรเพราะฉะนั้นมันเหนื่อยได้คุณผู้ฟังก็ก็แค่พักเนาะแต่ถือว่ามันต้องมีวิธีแก้ของตัวเองถ้าถ้าอย่างทีอ่ะ
ใช่
พี่ก็พักพี่ก็นอนฟังเพลงแล้วก็ออกไปหาอะไรกินอร่อยอร่อย
อืม
มันก็ดีขึ้น
นั่นแหละ นะครับ
อืม
มันเป็นการชาร์จแบตเตอรี่อันหนึ่งกับคำว่าเหนื่อย เพราะว่าทำงานหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องเหนื่อยทั้งนั้นแหละ ไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการชาร์จแบต อย่างน้องทีก็อาจจะอาบน้ำอาบท่า นอนพักผ่อนหลับสักพักหนึ่ง
นอน
หรือว่าตื่นขึ้นมาหาอะไรกินอร่อย ๆ หรือว่าไปเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้านิดหนึ่ง
อืม
แล้วค่อยกลับมา ตรงนั้นมันก็ช่วยทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้น แล้วเราก็มีกำลังใจที่จะทำงานต่อครับ
อีกคำหนึ่งลุง <laughs> มัน มันมันเป็นอาการด้วยมันเป็นคำด้วยขี้เกียจอะลุง ขี้เกียจ
อ้อ
มันขี้เกียจอะไม่อยากไปทำงานอะเพราะว่ามันเหนื่อยไงลุงแล้วมันก็เบื่อ
นะครับ อืม
มามาหมดเลยลุง
<laughs>
ใช้ทุกอย่างมาเป็นเหตุผลของการขี้เกียจ
รวมกันหมด
อืมลุงว่าไง
เออใช่ คือ คือคำว่าขี้เกียจเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าทุกคนก็ขี้เกียจได้ ลุงก็เคยขี้เกียจ แต่แล้วในที่สุด ถ้าเผื่อว่าเรายังคงขี้เกียจอยู่ ไอ้การทำอะไรต่าง ๆ มันก็ไม่ได้ลงมือทำสักที มันก็หยุดอยู่ตรงนั้น ถูกไหมครับ ขี้เกียจกินข้าว แต่แล้วพอเวลาที่คุณหิวมาก ๆ คุณในที่สุดคุณก็ขี้เกียจทำกับข้าวจังเลย เอางี้ก็แล้วกันต้มมาม่ากิน ก็ทำนั่นแหละเห็นไหม แต่กว่าจะทำได้เนี่ย ไอ้ความขี้เกียจเนี่ยมันจะมาครอบงำคุณ ให้ ให้คุณรู้สึกว่าไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยาก จน จนทนไม่ได้ครับ
ขี้เกียจตัวเป็นขนเหรอลุง เขาบอกตัวเป็นขน
เออ นั่นแหละ
<laughs> จะได้ยินเขาพูดเนาะอ่ะสุดท้ายอีกหนึ่งคำคุณผู้ฟัง
ได้ยินได้ยิน
อีกหนึ่งคำก็คือ
อืม
ทำไม่ได้อ่ะลุง อันนี้ก็ทำไม่ได้
อืม
ทำไม่เป็นอ่ะลุงทำไม่ได้ เป็นยังไงคะให้คนอื่นที่เขาทำได้ทำลุงเห็นไหมบางคนเขาบอกว่าอย่าบอกว่าทำได้
ไอ้ทำไม่ได้
ถ้าใครทำได้ให้คนนั้นทำแต่มันคือการปิดกั้นการเรียนรู้ของตัวเอง
ใช่ <laughs> ปิดกั้น ใช่ ๆ ๆ แต่ขณะเดียวกันอีกอันหนึ่ง
อืม
อันนี้มอง มองอีก อีกมุมหนึ่ง คือส่วนใหญ่ผู้หญิงเนาะ เวลาที่อยากที่จะให้ ให้คุณผู้ชายช่วย หรือให้คนที่มีความสามารถมากกว่าช่วย ก็อาจจะ เอ่อ บวกจริตเล็กน้อย แล้วก็บอกว่า โอ้โฮ ทำไม่ได้เลยอะ ทำยังไงดี ถ้าเผื่อว่า
อ่อนแอ
อา เขาอยากจะช่วยเหลือเรา เขาอยากจะพูดคุยกับเรา เขาก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้ครับ
อืม
อย่างน้อย เราก็ไม่ต้องทำ แต่ขณะเดียวกันเราอย่าลืมนะครับว่า เราก็ปิดกั้นการเรียนรู้กับการทำตรงนั้นเหมือนกัน
เวลาที่สุดท้ายนะคะ คือทุกคนน่ะ มันทำได้ ลองลองทำดูก่อนนะลุง
อืม
คือทำเท่าที่ทำได้อ่ะ มันก็มีคำเนี้ยเนาะ
ครับ
มันอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้ดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถูก
พอทำได้ปุ๊บเราก็จะมาตอบ มาตอบตัวเองว่าไม่เห็นจะยากเลยนะลุง
เออ
เออ เราเราก็ทำได้ มันอาจจะเป็นความภาคภูมิใจนึง ยาก เบื่อ เหนื่อย ขี้เกียจ ทำไม่ได้ ทุกคนรู้สึกได้ค่ะ แต่ในความรู้สึกเนี่ย มันไม่ใช่ว่าพูดทุกครั้ง พูดจนแบบซ้ำๆจนสมองตัวเองจำว่า อ๋อ อันนี้ก็ยาก อันนี้ก็ทำไม่ได้ ไม่ทำอ่ะเบื่อ
อืม
เหนื่อย อันนี้ก็ขี้เกียจ
เออ
แล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อไป มันมีได้บางมุมเนาะ
ใช่ใช่
เราก็ต้องหา หาวิธีพักผ่อน หาวิธีทำให้ตัวเองคือสู้
ครับ
อย่าสะกดจิตตัวเองด้วยคำพูด อย่างที่ทีกับลุงมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเลยนะคะ
อืม ครับผม
เพราะว่าทุกคนต้องเรียนรู้ ทุกคนมีศักยภาพ ทุกคนมี ร่างกาย สามสิบสอง ส่วน ถ้าเรามีเท่ากันเนี่ย เราก็ต้องทำได้นะคะ
ใช่
หมดเวลาแล้วลุง กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ
ครับ
ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับผม
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ย สนับสนุนรายการโดย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล